ปัญหาครอบครัวลักษณะนี้มีหลายคน พูคิดว่ามีหลายคนที่เจอแล้วเนาะ แบบว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ พอเลิกรากับผัวเก่า กะคิดอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อเจอคนที่ดี อาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาจั่งซี้เนาะ มันก็มีความหวัง กะได้มาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่แบบคิดว่านิสัยใจคอก็เป็นลูกผู้ชายดีนะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ขยันในการทำงาน และบาดนี้ฝ่ายหญิงก็มีลูกคนหนึ่ง ลูกติด แล้วพอนี้ ทีนี้ฝ่ายชายน่ะเป็นหนุ่มโสด แต่ว่าก็บ่โสด เคยมีครอบครัวมาแล้วคือกัน ก็เลิกรามาคือกัน คล้ายๆ กันนั่นแหละ ครอบครัวแตกแยก แต่ว่าข้อดีคือบ่มีลูก แต่ว่าฝ่ายหญิงน่ะมีลูก มีลูกผู้ชายผู้หนึ่ง มีลูกติดมา บาดนี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่นำกันเนาะ ชีวิตคู่อยู่นำกัน แล้วก็มีลูกคนใหม่อีกหนึ่งคน มีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน คือเป็นลูกกับผัวใหม่ว่าซั่นเถาะ ก็แรกๆ ก็ดีอยู่ แรกๆ ก็ดีอยู่ ก็คือว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงก็ถือว่าก็ฮักลูกดีอยู่ แล้วพอมีลูกเป็นของเจ้าของว่าซั่นเถาะ ลูกเจ้าของเอง สายเลือดเจ้าของนี่นะ ก็เริ่มเปลี่ยนไประหว่างพ่อเลี้ยงอะ เริ่มแบบว่า เริ่มลักษณะคือจั่งบ่ฮักลูกเลี้ยงจั่งซี้ ฮ้ายตะคอกเสียงดัง บางครั้งบางทีก็ลงมือตีลูกจั่งซี้เนาะ บางครั้งเพราะเด็กมันดื้อจั่งซี้นะ ก็มีปากเสียงกัน ระหว่างผัวเมียมีปากเสียงกันว่าลูกเจ้าลูกข้อยจั่งซี้ แม่นติ อันมันบ่แม่นลูกเจ้า บ่ฮักจั่งซี้เนาะ ก็คือแบบว่าเถียง เกิดปากเสียงกันขึ้นอะนะ เกิดเถียงกันปากเสียงขึ้นว่า ลูกเจ้าลูกข้อย ลูกเฮาลูกโตจั่งซี้นะ กินบ่กินก็ผิด พอมีลูกเป็นของเจ้าของจั่งซี้เนาะ ทางฝ่ายพ่อน่ะ แต่ว่าแม่น่ะบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าคนนี้ก็ลูกเจ้าของ สายเลือดเจ้าของ แล้วอีกคนที่สองก็เป็นสายเลือดเจ้าของจั่งซี้นะ ก็แบบว่า ก็คือว่ามีความฮักเท่าเทียมกันนั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกน้อยใจว่าเป็นหยัง ก่อนหน้านี้ก็คือจั่งว่าฮักอยู่ ลูกเฮาเนี่ย กับผัวใหม่ กับผัวเก่าเนี่ย แต่ว่าพออยู่มา พอมีลูกนำกันจั่งซี้ เป็นหยังคือมีท่าทีแปลกๆ แบบว่าจั่งใดอะ แบบเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจจั่งซี้ เรื่องบ่พอผิดก็ผิด เรื่องบ่พอตีก็ตีจั่งซี้นะ ทางด้านเมียก็บ่พอใจจั่งซี้ บ่พอใจในท่าทีของผัวเนาะ เว้าแล้วเว้าอีก ผัวก็บ่สนใจ ยิ่งนานวันก็ยิ่งหนักจั่งซี้ คือเด็กก็คือเด็กเนาะ ก็มีดื้อบ้าง เว้ายากบ้างจั่งซี้ เพิ่นบ่ฟังคำบอกสอนจั่งซี้นะ ก็คือว่า พ่อก็ตีจั่งซี้ ตีบัดใดก็ผิดกันยามนั้น เมียก็ฮ้ายว่าอย่ามาตีลูกกูนะ ลูกกูกูก็ฮักจั่งซี้เนาะ ขออภัยใช้คำบ่สุภาพเนาะ ก็อยากให้เข้าใจถึงเรื่องราวที่แบบว่าลึกซึ้งอะ เมียก็บอกว่า อย่ามาตีลูกกูนะ ลูกกูกูก็ฮัก บ่ฮักก็อย่ามา บ่ต้องมาสนใจ บ่ต้องมาตีจั่งซี้นะ ก็บ่ให้แตะต้องจั่งซี้ ด้วยความแบบว่าปกป้องลูกเจ้าของจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าบางครั้งมันเกินไปจั่งซี้เนาะ ผัวบ่พอตีก็ตีคือว่านั่นล่ะ อันหนึ่งก็ความห่วงใยก็มันก็บ่เท่ากับลูกเจ้าของเนาะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้คนที่ลำบากใจที่สุดก็สิเป็นเมีย เป็นคนกลาง เป็นแม่ ก็พยายามคอยเอาใจลูกคนโตจั่งซี้นะ บาดนี้พอลูกคนที่มีกับผัวใหม่นี่ พอว่าเด็กในช่วงวัยที่แบบว่ามันรู้จักความนั่นนะ มันก็รู้สึกน้อยใจว่าเป็นหยังแม่นั่นคือเอาใจแต่อ้ายแท้ ลูกคนที่สองก็เป็นผู้ชายคือกัน ผัวก็มีคำเว้าแหน่ว่า ว่าอ้ายนั่นก็บ่แม่นอ้ายโตแท้ดอก บ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องไปให้ความสำคัญ พ่อก็สอนในทางที่ผิดๆ พ่อก็เว้าในทางที่มันบ่ถูกต้องหั้นนะ บางครั้งบางเทื่อเมียก็ได้ยิน เมียก็ฮ้าย ฮ้ายก็บ่สน คือแบบว่าแสดงออกชัดเจนว่าซังลูกเลี้ยงว่าซั่นเถาะ พ่อก็ได้ จักเป็นจั่งใด บาดนี้ลูกชายคน เด็กน้อยคือวัยกำลังแบบเติบโต สมองกำลังพัฒนา ถ้าเฮาจั่งใดอะ สอนในสิ่งที่ดีมันก็ดีแม่นบ่ แต่ถ้าเฮาเว้าในแนวทางที่ผิดๆอะ เขาก็เป็นการจดจำในเรื่องราวที่บ่ถูกต้อง ในสิ่งที่มันบ่ดีนั่นนะ ถ้าสอนให้ซังพี่น้อง เขาก็ซัง คือเด็กมันกำลังเรียนรู้ไง นั่นล่ะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ ว่าเฮาอะจะเสี้ยมสอนเขาในแนวทางใด ก็กลายเป็นบ่ถูกกัน ผิดกันอยู่เรื่อยกับเมียน่ะ ผิดญ้อนลูก เห็นหลายครอบครัวแฮงที่เป็นแบบนี้เนาะ อันหนึ่ง ถ้าถามว่ามันเกิดเพราะไผ ผู้ว่ามันเกิดเพราะพ่อ แม่ คนใดคนหนึ่งถ้าเสี้ยมสอนลูกในทางที่บ่ถูกต้องเนี่ย เด็กเขาก็จะเป็น จนกว่าเขาจะใหญ่คิดได้พู้นล่ะ หรือบางคนอาจจะคิดบ่ได้ เสียคนไปเลยก็มีเด้ ซังพี่น้อง ถึงจะบ่แม่นสายเลือดที่แบบว่าพ่อเดียว แต่ว่าเขาก็มีแม่คนเดียวกันจั่งซี้นะ เขาก็คือพี่น้อง ก็คืออ้ายคือน้องจั่งซี้ ควรจะฮัก ควรจะดีต่อกันจั่งซี้นะ นี่ล่ะทุกคน ครอบครัวนี่ก็คือแบบปัญหาแบบว่าลูกเจ้าลูกข้อย ฮักบ่ท่อกัน แต่เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย จะแบบว่าน้อยนักจะคิดถึงอนาคต คนที่บ่แม่นลูกเจ้าของแม่นบ่ อันนี้สิ่งที่เราปฏิเสธบ่ได้ แม่นบ่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น สิฮักน้อยฮักมาก เฮาก็อย่าแสดงออกจนเกินไปเนาะ มันดูน่าเกลียด เพราะว่าจั่งใดเฮาก็เลี้ยงเขามานั่นนะ ดูน่าสงสาร เด็กเขาบ่รู้เรื่อง เฮาให้ความฮัก เฮาดูแลเขาเป็นอย่างดี พอเขาเติบโตมา เขาก็ย้อนกลับมาดูแลหรือว่าแสดงความฮัก หรือว่าจั่งใด เคารพนับถือเฮาอยู่ดีนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเฮาบ่แม่นพ่อแม่ของเขาจริงๆอะนะ อันเนี้ยมันอยู่ที่การที่เฮาบ่มเพาะนิสัย เสี้ยมสอนเขา สอนให้ดีมันก็ดีเด็ก เขาคือกระดาษที่ขาวสะอาด ถ้าเฮาเขียนหยังลงไป เฮาก็จะได้สิ่งนั้น ซึ่งภูก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่บ่เหมาะสมหรือบ่ควรเนาะ อันนี้มุมมองของภูเด้อ ถ้าเกิดว่าไผมีมุมมองจั่งใดก็เอามาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เรื่องนี้บ่ยาว แต่ถ้าถามว่าครอบครัวได้แตกแยกกันบ่ ได้อยู่จั่งใดล่ะ อยู่แบบบ่มีความสุข บ่มีความสุขระหว่างแม่ แม่นี่เป็นคนที่ลำบากแล้วก็ทุกข์ใจแฮง เพราะว่าต้องรองรับอารมณ์ทั้งหลายๆฝ่าย ทั้งลูก แล้วก็ผัวใหม่ แล้วก็สงสารลูกกับผัวเก่า ลูกติด แล้วซึ่งพยายามร้องขอผัวแบบว่าให้เมตตา ให้สงสารลูกบ้างจั่งซี้ ถึงเขาสิบ่แม่นลูกเจ้าของจั่งซี้ แต่ว่าก็ในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้เลี้ยงเขามาจั่งซี้นะ บ่อยากให้มันมีแบบประเด็น เวลาเขาโตเขาใหญ่มาจั่งซี้ พอเขาใหญ่มามันเป็นปมในใจเด้เนาะ แต่ว่าก็ผัวก็บ่ยอมเปลี่ยน ลูกข้อย ฮักลูกข้อยที่สุดจั่งซี้ คือแสดงออกอย่างชัดเจน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเลิกจะลากันไปเลย สิฮ้างสิปา เพราะเรื่องแค่เนี้ย มันก็เกินไปจั่งซี้นะ เป็นอิหยังที่แบบว่า มันบ่สมเหตุสมผลน่ะ สำหรับเมียเนาะ เมียก็ว่า แต่ว่าเรื่องอื่นๆ ผัวนั่นก็ดี การทำงานบ่ หน้าที่ในครอบครัวก็มีความรับผิดชอบ ดีทุกอย่าง ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือว่า ซังลูกเลี้ยง พอมีลูกเจ้าของแล้วก็ซังลูกเลี้ยงว่าซั่นเถาะ สิว่าซังบ่ก็ซังนั่นแหละ เอาง่ายๆซะเนาะ นะทุกคน ก็ปัญหาครอบครัวอย่างที่บอกน่ะ ภูก็หลายๆคลิปภูก็มาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ข้อคิด เด็กเขาบ่รู้เรื่อง ถ้าเฮาเมตตา ถ้าเฮาสงสาร ถ้าเฮาให้ความฮัก เขาก็มีความฮักตอบกลับนั่นล่ะ เด็กก็คือเด็ก เขาเป็นอิหยังก็ แบบว่า มีความบริสุทธิ์น่ะเนาะ นั่นแหละ แต่ว่าก็เรื่องราวของคนเฮามันก็จั่งใดอะ คนเฮามันจะคิดบ่คือกัน <laughs> นะ คิดบ่คือกัน ถ้าเกิดว่าเฮาคิดดีมันก็ดีอะ แต่ถ้าคิดบ่ดีมันก็บ่ดีเนาะ นั่นล่ะค่ะ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะทุกคนเด้อ อยากให้เป็นข้อคิดอุทาหรณ์ดีๆ แก่หลายๆคนนะคะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็จะยิ่งดีเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในแง่ลบหรือแง่บวกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ สิทธิความคิดของคนเฮานะคะ แตกต่างกันเนาะ แต่สำหรับผู้บ่ซีเรียสหยังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ